มาครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ลุงแมวจะมาขาย build ของแม่สาวน้อย Yareli นักซิ่งบอร์ดแห่งเกม Warframe กับ build ที่มีชื่อว่าสาวสก๊อยไถสเก็ตไปเช็ดหน้าคุณ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ที่ระบบ Helminth ลุงแมวได้มีการสลับเอาสกิล Gloom เข้าไปแทนที่สกิลสี่นะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ slow ศัตรูรอบๆ แล้วก็ดูดเลือดจากความเสียหายที่ทำได้ ส่วน Archon Shard ลุงแมวใส่เป็น shard เพิ่ม strength เข้าไปทั้ง ห้า ก้อนเลยนะครับ ซึ่งเหตุผลเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันที่ build เลยดีกว่าครับ สำหรับ build ของ Yareli นะครับลุงแมวก็จะเน้นไปที่ค่า strength เป็นหลัก เพื่อทำให้สกิลต่างๆ มันมีประสิทธิภาพสูงที่สุด ติด mod เพิ่ม duration กับ efficiency เอาไว้อย่างละใบ เพื่อทำให้สกิลมันอยู่ได้นานมากขึ้น แล้วก็ใช้ energy ในการไล่สกิลน้อยลงนิดนึง mod Equilibrium เอาไว้ช่วย gen ค่า Energy ให้มันพอใช้งานกับสกิลต่างๆ ได้อยู่เรื่อยๆ mod Adaptation เพื่อเสริมความถึก mod Merulina Guardian จะทำให้เวลาที่เราฆ่าศัตรูที่กำลังติดสถานะจากสกิลหนึ่งได้เนี่ย Skateboard ของ Yareli ก็จะได้รับการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตขึ้นมาจำนวนหนึ่ง แล้วก็จะได้รับ buff เพิ่มค่า Fire Rate กับ Reload Speed อย่างละ สองร้อยเปอร์เซ็นต์มาใช้งานด้วยเช่นกัน และสุดท้าย mod Aura Combat Discipline เอาไว้เล่นคู่กันกับ Arcane Avenger มันจะได้ Trigger Buff เพิ่ม Flat Crit Chance จากการฆ่าศัตรูได้ แล้วก็ยังช่วยทำให้เราสามารถ Trigger Buff จาก mod Merulina Guardian ได้ตลอดเวลาด้วยเช่นกัน เพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะแบ่งไปเข้าที่ Skateboard ด้วยส่วนหนึ่ง ส่วน Arcane Pistoleer ก็จะได้เอาไว้สแปมยิงกระสุนแบบรัวๆ ตอนที่ buff มันทำงาน เพราะว่าเราจะไม่เสียกระสุนเวลายิงนั่นเองนะครับ ต่อมาก็คืออาวุธปืนที่จะมาใช้คู่กันกับ Yareli ใน build นี้นะครับ ลุงแมวขอแนะนำเป็น Akarius Prime ครับ เพราะว่ามันเป็นอาวุธปืนระเบิดที่ damage สูง ระยะระเบิดโคตรกว้าง แถมกระสุนก็ยังนำวิถีด้วย ครบจบในที่เดียวเลยครับ ส่วน build ก็ตามนี้เลยสำหรับ build ชุดแรกก็จะเอาไว้ใช้กับศัตรูทั่วๆไป โดยจะทำออกมาเป็นธาตุ Corrosive กับ Heat เพื่อลดค่า armor ของศัตรูลง แล้วก็สร้างความเสียหายแบบ over time ใส่ศัตรู ส่วน build ชุดที่ สอง ก็จะเอาไว้ใช้กับศัตรูเผ่า Corpus อย่างเดียวเลยนะครับ โดยจะทำออกมาเป็นธาตุ Toxin แบบ pure ๆ เพื่อให้มันเจาะทะลุค่า shield และเข้าไปทำความเสียหายให้กับเลือดของศัตรูได้โดยตรง ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะใช้เป็นตัวไหนก็ได้เลยนะครับ ขอแค่อย่าลืมติด mod Synth Deconstruct เข้าไปใน build ด้วยก็พอ ศัตรูมันจะได้มีโอกาส drop ก้อน Health Orb มาให้เราเก็บเพิ่มมากขึ้น สำหรับวิธีการเล่น Yareli ใน build นี้เนี่ยก็จะเริ่มจากการเปิดใช้งานสกิล Gloom เพื่อ slow ศัตรูที่อยู่รอบๆ แล้วก็ดูดเลือดจากความเสียหายที่ทำได้ ตามด้วยสกิล Merulina ขึ้นขี่ Skateboard ปลากระเบน เพื่อเสริมความถึกให้กับ Yareli แล้วก็ยังทำให้สามารถใช้งานสกิลหนึ่งกับสกิลสามได้ smooth มากยิ่งขึ้นด้วย และอีกเหตุผลหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีการใช้งานสกิล Gloom ก่อนที่จะขึ้นขี่ Skateboard เนี่ยก็คือ ในระหว่างที่ Yareli กำลังอยู่บนบอร์ดนั้น น้องจะไม่สามารถใช้งานสกิลอื่นได้เลยนะครับ นอกจากสกิลของตัวเองอย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าสกิล Gloom เนี่ยมันเป็นสกิลประเภท Channeling ซึ่งพอเราเปิดใช้งานมันแล้ว มันก็จะอยู่ติดตัวของเราไปตลอด จนกว่า Energy ของเราจะหมด หรือถูกบังคับให้ปิดสกิลด้วยเหตุผลอื่นๆ ก็เลยทำให้สามารถเอาไปใช้งานระหว่างอยู่บนบอร์ดได้แบบยาวๆเลยนั่นเองนะครับ นอกจากนี้สกิล Gloom เนี่ยก็ยังสามารถช่วยฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้กับ Skateboard ของ Yareli ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าเยี่ยมมากๆ จากนั้นเราก็จะใช้งานสกิล Sea Snare เพื่อทำการ ซี ซี ศัตรู พร้อมกับแปะสถานะ debuff ให้มันโดน damage แรงขึ้น แล้วก็ควัก Akarius Prime ออกมา ยิงใส่ศัตรูเหล่านั้นในทันที ปิ้วปิ้วเนี่ยทำอยู่แค่นี้ครับ วนไปเรื่อยๆ จบแล้วครับสำหรับวิธีการเล่น Yareli ใน build นี้ของลุงแมว อะ ไม่ดิ ยังเหลืออีกสกิลหนึ่งนี่หว่า ก็คือสกิล Aqua Blade สำหรับสกิลนี้นะครับลุงแมวขอแนะนำว่าให้พยายามกดใช้งานมันอยู่เรื่อยๆ ในทุกๆ ครั้งที่สามารถทำได้เลยนะครับ เพราะถึงแม้ว่ารัศมีของสกิลนี้มันจะแคบมากๆก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่ามีศัตรูเดินหลุดเข้ามาในระยะดังกล่าวเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะโดนความเสียหายจากกงจักรพร้อมกับติดอาการชะงักแบบยาวๆ จากสถานะ bleeding บวกกับการ slow จากสกิล Gloom แถมความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ยังไปช่วยฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้กับเราจากผลของสกิล Gloom ได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็กดใช้งานมันเถอะครับ โดยภารกิจที่เหมาะจะนำเอา Yareli ใน build นี้ไปใช้งานด้วยเนี่ย ก็สามารถไปได้หมดทุกที่อะครับ แต่คนจะเล่นน้องเนี่ยต้องทำใจอย่างหนึ่งนะครับว่าเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่แค่บน Skateboard อย่างเดียวเท่านั้นเลย ซึ่งก็อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวเพื่อให้ชินกับ mobility ของ Skateboard กันสักนิดนึง แต่สำหรับใครที่เล่นไปได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็ยังรู้สึกว่ามันสมกึกสมกักเวลาเล่นเนี่ยลุงแมวคิดว่าตัวละครตัวนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ทางของคุณก็เป็นได้ครับ และก่อนจะจากกันไปก็เช่นเคยนะครับ ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปนี้หน่อยกันแล้วกัน ถ้าถึง หนึ่งร้อยแปด ไลค์เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวลุงแมวเริ่มโปรเจกต์คลิปใหม่ทันทีเลยครับ สำหรับตอนนี้ลุงแมวก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บาย
The longer you fight, the more successful we will be.